รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมแล้ววันนี้รถที่ว่าจะถูกจริงทำให้ทุกท่านถูกใจคือรุ่นไหนครับ Mercedes-Benz W210 อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมนะครับผมพาชมสีสันรอบคันก่อนว่ามันคือสี Midnight Blue นะครับผมเป็นสีน้ำเงินเข้มๆต้องบอกว่าขับอีตากลมต้องสีนี้เท่านั้นเพราะตอนเขาออกมาเนี่ยสีนี้คือสีประจำรุ่นของเขาเลยว่าใครขับรุ่นนี้ต้องสีนี้นะฮะเหมือนเป็นสีที่เขานำโฆษณานำออกสื่อนะครับผมแต่ความพิเศษของคันนี้ที่ Smart Car นำมาลงขายก็คือมันคือ E430 ครับผม นะฮะไม่พิเศษไม่เอามาลงขายฮะต้องแปลกกว่าชาวบ้านและหลักที่สำคัญต้องถูกกว่าชาวบ้านด้วยเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าในตลาดที่เขาขายกันใน E430 นะครับผมรถส่วนใหญ่จะเป็นรถสลับของเนี่ยขายกัน 500,000 บวกลบนะฮะเดี๋ยวขึ้นภาพประกอบให้ดูแต่วันนี้ Smart Car เนี่ย เอารถ E430 เหมือนกันสภาพสมบูรณ์จัดจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีเครื่องร่างเครื่องยนต์นะฮะเจ้าของเดินเรียกได้ว่าเซ็ตมาเต็มระบบจริงๆนะฮะพาไปชมด้านในว่าเต็มระบบขนาดไหนนะฮะสีก็จะเงาเงาแวบๆหน่อยนะฮะ นะครับผม ภายในต้องดำครับผมรถที่มีเครื่องยนต์พิเศษนะฮะเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็น S500 E500 หรือ รถรุ่นพิเศษเนี่ยภายในจะต้องดำเพื่อ สร้างเอกลักษณ์ความเป็นส่วนตัวความเป็นพิเศษในตัวเองว่าฉันคือรถรุ่นพิเศษแตกต่างกว่าชาวบ้านภายในจะต้อง สีดำเท่านั้น นะครับผมเราจะเห็นได้ว่า E500 คันก่อนภายในก็จะดำนะฮะ คันนี้ก็พอ เครื่องยนต์ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภายในดำเพราะว่าแสดงให้เห็นถึงว่าความสปอร์ตความดุดัน ความ เร่าร้อนความเร้าใจต้องมานะฮะผมแล้วคันนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการย้ายมาทุกอย่างจบ ทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นภายในคอนโซลแผงลายไม้ front นะครับผมรวมถึงแผงหน้าปัดตรงนี้เป็น ของญี่ปุ่นนะภาษาญี่ปุ่นยังมีโชว์อยู่เลยนะครับผมก็บอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยทำมา ทะลุเป้าจริงๆนะถึงไม่แปลกใจว่าทำไมในท้องตลาดขายกัน 4-5 แสนเพราะว่าต้นทุนในการทำเนี่ยผมว่ามันน่าจะแพงเฉพาะเครื่องยนต์ก็แสนกว่าไม่รวมเบาะภายในรวมค่าแรง การวางเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยคราวนี้เนี่ย มาเปิดราคาแล้วคุณจะตกใจกับราคา 200,000 กว่าบาทครับผมนะฮะ Smart Car ต้องแตกต่างจากชาวบ้านนะฮะว่ามันถูกจริงทำให้ทุกท่านถูกใจแล้วมันต้องสวยใสสมบูรณ์จริงๆนะฮะระบบไฟฟ้าก็สมบูรณ์ทุกจุดนะครับผมนี่นะครับผม เป็นแบบเบาะ memory ไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมนะฮะแล้วก็แอร์ตรงนี้ก็ปรับอุณหภูมิได้ปกตินะครับผมยังใช้ control ได้หมดนะฮะกระจกไฟฟ้า4บานนะครับผมกระจกข้างนะฮะพับได้ม่านหลังใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับผม นี่นะครับผม ยังใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันขึ้นลื่นปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยครับผม ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคันนะใครที่ชอบรถแรงในร่างซีดานเปรียบเสมือนรถสปอร์ตซูเปอร์คาร์ในร่างซีดานใครตีคู่ขับข้างๆมาเนี่ยเรากดหายแน่นอนกับ 4,300 ซีซี 280 แรงม้าเนี่ยนะฮะ0ถึง100นี่อย่าให้พูดนะโอ้โหเร็วมากแล้วก็รวมถึงเนี่ยเอกลักษณ์ของรถ Mercedes-Benz เนี่ย อาจจะไม่จี๊ดจ๊าดต้นอาจจะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นหรือ BM แต่ถ้าเกิด ช่วงลอยตัวปลายเนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่าเมื่อความเร็วมันได้ที่เนี่ยจาก100ขึ้นไปเนี่ยโอ้โหกด200สบายๆเดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบนะฮะในการขับขี่ต้องบอกว่าใจต้องถึงจริงๆเพราะไมล์เขาให้มา260นะครับผมแล้วมันเหยียบได้240บวกๆนะฮะอยู่ที่ว่าใจท่านจะถึงหรือเปล่านะครับผมคันนี้เนี่ยเครื่องสมบูรณ์จัดนะฮะเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องแล้วจะเห็นว่ามันสมบูรณ์แค่ไหนแห้งๆไม่มีเยอะไม่มีน้ำมันรั่วซึม ประกอบกับเจ้าของเดิมก็บำรุงรักษามาสุดยอดจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะฮะถอดออกมาทำความสะอาดอ้อที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะฮะรถนี้นะฮะผมเข้าไปดูประวัติเครื่อง M113 เนี่ยเขาพัฒนามาก็คือเขาจะใช้ตัว กระบอกสูบรวมถึงบล็อกลูกสูบเนี่ยเป็นอลูมิเนียมผสมซิลิคอนนะครับผมซึ่งสร้างความทนทานในน้ำหนักที่เบานะฮะก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เครื่องอึดถึกทนของเบนซ์จริงๆ เพราะฉะนั้นซื้อไปจบไม่ต้องกลัวปัญหากับรถวิ่งแค่110,000 กิโลยังใช้ได้อีกยาวๆ ใครที่หาสะสมรถซีดานในร่างรถซุปเปอร์คาร์ในร่างซีดานนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ควรจะไปจอดอยู่ในโรงรถของท่านนะฮะด้วยความที่ สีสันนะฮะเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้ว Midnight Blue นะเป็นสีที่รุ่นนี้เนี่ยออกเปิดตัวออกมาเปิดตัวด้วยสีนี้ เราจะเห็นได้ว่าในยุคปี 90 ปลายๆเนี่ยคนจะขับสีนี้กันเยอะด้วยความที่ มันเป็นตัว original ง่ายๆ พูดง่ายๆนะซื้อรถรุ่นนี้ต้องสีนี้ประมาณนี้ แล้วคุณก็ได้คันนี้มากับสีนี้ดีกว่าเอาสีอื่นมาทำเป็น 430 ก็ถือว่าลงตัวจริงๆนะฮะก็จะมีตามสไตล์นะฮะเบนซ์ต้องมีแอร์ตอนหลังนะครับผมนะฮะ กระจกไฟฟ้านะฮะเบาะหนังสีดำเดิมๆสวยๆนะก็ ลองพิจารณากันดูว่าถ้าเกิดคุณไปทำกันเองเนี่ยผมว่าทะลุ 400,000 กว่าบาทมีแน่ ผมถึงไม่แปลกใจว่าทำไมตลาดขายกัน 500,000 บวกลบ แต่วันนี้เนี่ย <coughs> โทษนะครับ <coughs> แต่วันนี้นะครับ วันนี้เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนำรถที่เจ้าของเดิมทำ เสร็จสมบูรณ์ 100% เพียงแต่ว่าเบื่อต้องไปต่อ มาลงเสนอขายในราคาขาดทุนเละนะครับผมกับราคา 200,000 กว่าบาทลองพิจารณากันดูมากับ ความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ สีสันของรถมีล้อแม็กขอบ 17 นิ้วปัดเงามาให้เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคันเชื่อเหลือเกินว่าคุณจะถูกใจในความถูกจริง และก็ความสวยใสของรถของเขานะครับผมนี่คือล้อแม็กของเขานะครับผมก็เป็นแม็กของ Mercedes-Benz นะฮะก็ลองพิจารณาดูว่าแล้วเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องว่ามันสวยใหม่ หัวใจที่ว่าใหญ่ๆกว่าตับมันเป็นยังไงไปชมกันครับ มาครับได้เวลามารับชมขุมพลังห้องเครื่องหัวใจใหญ่ๆนะครับใหญ่กว่าตับแน่นอนนะครับคันนี้กับ V8 4,300 cc รหัสเครื่อง M113 นะครับผมเป็นเครื่อง 280 แรงม้าเบนซ์เนี่ยได้พัฒนาเครื่องรหัส M113 มาถึง 3 รุ่นนะฮะก็คือ 4,300 cc 5,000 cc แล้วก็ 5,500 cc คันนี้เป็นตัว 4,300 cc V8 นะฮะเจ้าของเดิมก็ทำมาจบจริงๆนะฮะเป็นสายหัวเทียนใหม่หมดนะฮะผมจะเห็นได้ว่าเป็นสายซิ่งซิ่งสีแดงๆเพื่อให้ความแรงแบบเร้าใจนะฮะรวมถึงไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ล้างอ่างเกียร์โอ้ทำมา เกินงบอะครับนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เห็นนะครับผม เครื่องยนต์เขายังฟิตเปี้ยนะฮะเจ้าของเดิมดูแลดีมากประกอบกับ body ก็ยังสวยงามนะฮะตัวถังหน้าเดิมหลังเดิมตามสไตล์ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองขับดูแล้วก็ดูภาพประกอบจากทางเมืองนอกนะฮะเพราะว่า คนรีวิวใจไม่ถึงฮะไม่กล้าขับเร็วครับผมเพราะว่าคันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเบนซ์เนี่ยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย ต้นอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดเหมือน BM แต่ว่าถ้าเกิดปลายเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหไหลไหลเลยครับผม200 กว่านี่บวกบวกนี่สบายๆอยู่ที่ใจคุณจะถึงหรือเปล่าไปลองขับกันดีกว่าครับ ผมได้เวลามาทำการทดลองขับนะครับผมวันนี้มือขับของเราน้อง Snappy ของเราก็มาทำการทดลองขับนะอยากจะโชว์ตรงนี้นิดนึงนะว่าความสมบูรณ์ของภายในที่เขาเก็บมานะแม้กระทั่งที่รองแก้วตรงนี้ที่ว่าหายากเขายังมีเลยนะครับดูสิครับนี่ฮะนี่คือความ ไฮโซของเขาความแตกต่าง ต้องบอกว่าเบนซ์ในยุคปี 90 2000 ต้นๆเนี่ย จุดด้อยของเขาคือที่วางแก้วครับแทบจะไม่มีถ้าใครขับเบนซ์ลองสังเกตดูนะ ไม่ว่าจะเป็น 210 220 211 เนี่ย แปลกทำไมทำที่วางแก้วมาน้อยไปวางอยู่ตรงเก๊ะหน้านะฮะแต่คันนี้เนี่ยมีตรงนี้ให้มาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งออปชันที่สมบูรณ์นะครับผมนะฮะก็วันนี้เราจะให้น้องแนบลองกดให้ดูสักหน่อยนะฮะว่าความแรงของเขานะครับผมก็ถือว่าเครื่องฟิตสมบูรณ์นะฮะนะครับผม มีแต่ว่าใจคุณถึงหรือเปล่านะเครื่องรถเนี่ยสมบูรณ์นะฮะแต่ใจไม่รู้สมบูรณ์สมบูรณ์ไหมครับคุณแนบ
สมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากฮะดูจากหุ่นต้องสมบูรณ์นะฮะไม่สมบูรณ์ก็แย่แล้วนะครับผมนะฮะก็เป็น อีกหนึ่งคันนะฮะที่ใครชอบ รถแรงในร่างซีดานนะครับผมเรียกว่าแอบซิ่งนะฮะเป็นพ่อบ้านแอบซิ่งพูดง่ายๆ ใครมาตีคู่ข้างๆเนี่ยนึกว่ารถตาแก่ตาลุงที่ไหนเหยียบไปนี่หนุ่มๆหงายหลังเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีภาพประกอบจากทางเมืองนอกว่าความแรงของเขามันแรงแค่ไหนนะครับผมก็ใครสนใจก็ทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่า
ถูกจริงครับ
สุดยอดนะครับผมแล้วเจอกันครับ
ต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Over, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Over, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car.
รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car.